สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mind Imagine ครับ Product ที่เราจะคุยในวันนี้นะครับจัดเป็นหูฟัง True Wireless หรือว่าหูฟังไร้สายประเภทหนึ่งเหมือนกันครับเพียงแต่ว่ากับยุคสมัยนี้อาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาและยิ่งกับเด็กรุ่นใหม่ๆในยุคนี้ที่ใช้หูฟังก้านเล็กๆก้านสั้นๆเนี่ยอาจจะงงว่าเฮ้ย มันมีหูฟังแบบนี้อยู่บนโลกด้วยเหรอนะครับดูไว้เด็กๆดูไว้นี่แหละหูฟังไร้สายในยุคแรกเริ่มต้องหน้าตาแบบนี้งานดีไซน์แบบนี้นะครับถ้าใครที่อยู่ในช่วงยุคเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีเหมือนกับผมนะครับจากSymbian Phone สู่ Feature Phone ใช่ไหมครับจาก Feature Phone สู่สมาร์ทโฟนเนี่ยจะคุ้นหน้าคุ้นตา หูฟังแบบนี้นะครับดังนั้นคลิปนี้ถือเป็นคลิปรีวิวดักแก่นะครับถ้าใครที่แบบเฮ้ยดูคลิปนี้แล้วแบบนั่นแหละฉันเคยใช้แบบนี้แหละแบบนี้เลยใช่เลย คุณไม่เด็กแล้วนะครับ <laughs> วันนี้เราจะแก่ไปด้วยกันครับโอ้มันเจ็บปวดใจเหลือเกินนะครับอ่ะ ตัวที่ผมได้มาในวันนี้นะครับคือ Poly Plantronics Voyager 5200 ครับถ้าผมพูดว่า Poly เนี่ยหลายคนอาจจะงงว่าแบรนด์อะไรแต่ถ้าเกิดผมพูดว่า HP ล่ะ ร้องออกกันแล้วใช่ไหม HP เนี่ยมีแบรนด์ลูกก็คือ Poly นี่แหละตัวนี้แหละนะครับ Voyager 5200 ครับแต่ว่าก่อนที่จะไปดูรีวิวเต็มนะครับผมขอแจ้งนิดหนึ่งว่าตอนนี้ช่องผมนะครับเปิดช่องทาง Donate ผ่านทางปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับดังนั้นถ้าเกิดใครที่ดูคลิปนี้จบหรือว่าจะไม่ว่าจะคลิปไหนก็ตามแต่นะครับแล้วรู้สึกว่าชื่นชอบคลิปนี้จังเลยชื่นชอบคลิปนั้นจังเลยนะครับ20 บาท 50 บาทได้หมดเลยก็ต้องขอบคุณมากๆครับ โอเคครับตัว Plantronics Voyager 5200 ครับเป็นหูฟังที่เกิดมาเพื่อการสนทนาครับคุยสนทนาเป็นหลักดังนั้นวันนี้เราจะคุยในเรื่องของไมโครโฟนของเขาแบบเน้นๆก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนฟังนะครับคุณภาพไมค์ของตัว Voyager 5200 ครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ โอเคครับและเสียงที่ทุกคนกำลังได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับเป็นการอัดผ่านตัว Plantronics Voyager 5200 ครับ เสียงดีไหมครับทุกคนจะเห็นว่าเสียงมันชัดมากและมันเก็บคำตั้งแต่ต้นจนจบปลายคำนะครับหางเสียงเนี่ยมาครบเลยนะครับโอเคเราไม่ต้องคาดหวังว่ามันจะดีเท่ากับตัว Mic Studio นะครับ Mic Studio ขนาดเท่ากำปั้นนะครับนี่ขนาดแบบ ก้านเล็กนิดเดียวเองนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะ นะครับ คือถ้าเกิดเราเทียบกับหูฟัง True Wireless ในยุคนี้นะครับทุกคนถ้าใครที่ดูรีวิวหูฟังเยอะๆจะเห็นว่าหูฟัง True Wireless ในยุคนี้ มันจะมีความเป็นมนุษย์ต่างดาวหน่อยๆคือเหมือนกับว่าเขาพยายามที่จะทำ noise cancelling เยอะแล้วไม่สามารถที่จะใช้ตัวซอฟต์แวร์เนี่ย ดึงเสียงกลับมาให้เป็นธรรมชาติได้มากเท่าที่ควรโอเคมันดีแหละมันไม่ได้แย่หรอกแต่ว่ามันอาจจะมีตะกุกตะกักไปบ้างหางเสียงบางคำหายไปบ้างใช่ไหมครับแต่ดูกับเจ้าตัวนี้ เสียงมันเต็ม ครบทุกย่านนะครับ อันนี้คือสุดยอดจริงๆ แล้วจะบอกว่าเสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับ ไม่ใช่คุณภาพเสียงเต็มร้อยของไมค์ตัวนี้นะ เวลาที่ผมรีวิวหูฟังนะครับ เวลาที่อัดผ่านตัวแอปมาแล้วเนี่ย คุณภาพเสียงมัน drop ลงไปเยอะพอสมควรครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนฟังจริงๆนะครับว่าเสียงจริงๆของมันเป็นยังไงนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นการใช้ไมค์เนี่ยนะครับไปอัดผ่านตัวลำโพง เพราะว่าผมเนี่ยไปเจอแอปตัวหนึ่งมาที่มันสามารถที่จะอัดคุณภาพเสียงได้แบบว่ายอดเยี่ยมมาก ได้แบบว่าเรียกได้ว่าแทบจะ original ของตัวไมโครโฟนเลยนะครับ เพียงแต่ว่าแอปตัวนั้นอ่ะมัน export ไฟล์ออกมาไม่ได้ ดังนั้นผมเลยต้องเปิดผ่านลำโพงแล้วเอาไมค์ไปจ่อเพื่ออัดให้ทุกคนฟังอีกที แล้วทุกคนจะต้องทึ่งนะครับว่าไมค์ตัวแค่นี้ให้เสียงที่ดีขนาดนี้ได้จริงๆหรอ ลองไปฟังดูครับ
โอเคครับ และเสียงที่ทุกคนกำลังได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นการอัดผ่านตัว Plantronics Voyager 5200 นะครับ ผ่านแอปพลิเคชันที่ไม่มีการลดทอนในเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับ แต่ว่าผมจะต้องอัดออกมาแล้วก็เอามาเปิดฟังแยกต่างหากนะ เพราะว่าตัวแอปไม่สามารถที่จะ export ไฟล์ audio ออกมาเป็นไฟล์เอามาให้ทุกคนฟังได้นะครับ จะเห็นว่าเสียงพูดนี่คือแบบว่าเทพมากต้องใช้คำนี้เลยนะครับ จะเห็นว่าเสียงเป็นธรรมชาติ เนื้อเสียงเข้มเต็ม อิ่ม นวลหนา นุ่มนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ หาได้ยากมากๆกับหูฟัง True Wireless ในยุคสมัยใหม่นะครับ ที่แบบว่าเสียงมักจะมีความแบบแห้งๆกันนิดนึง เพราะว่าเขาต้องการที่จะตัดเสียงรบกวนรอบข้างเยอะๆนะครับ อย่างที่ทุกคนได้ยินครับ คือเสียงมันแบบว่ามีความเป็น professional สูงมากนะครับ ดังนั้นถ้าใครที่เป็นสายคุยสายสนทนานะครับ ยิ่งถ้านั่งเงียบๆอยู่ในบริษัทในห้องทำงานของตัวเองครับ ในบ้านแบบเนี้ยเหลือๆเลยนะครับ คือใช้งานได้ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
เป็นไงครับ เสียงดีไหมคือตอนแรกที่ผมได้ฟังนะครับ คือแบบผมตกใจมากว่าเฮ้ยนี่คือเสียงจากไมค์ตัวแค่นี้จริงๆเหรอ ครั้งแรกที่ผมฟังผมต้อง recheck เลยว่าแบบเฮ้ยถูกไมค์แน่นะ แต่มันเป็นเสียงไมค์ตัวนี้จริงๆครับ ไม่น่าเชื่อนะว่าแบบไมค์ตัวแค่นี้แต่เสียงมันใหญ่หนาแล้วก็เต็มอิ่มมาก ซึ่งหาได้ยากมากนะครับกับหูฟัง True Wireless ในยุคนี้นะครับ แต่ว่าอยู่ในสตูแบบนี้มันไม่ท้าทายนะครับ มันเงียบอยู่แล้ว เดี๋ยว เราไปท้าทายข้างนอกไป ริมถนนกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราออกไปข้างถนนริมฟุตบาทนะครับว่าพอเสียงมันดีแล้วเนี่ยการตัดเสียงรบกวนเป็นยังไง แล้วเมื่อตัดเสียงรบกวนแล้วเนี่ยคุณภาพเสียงยังดีอยู่ไหม แล้วเดี๋ยวเข้าไปในห้างด้วยนะครับให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับ เราออกไปเจอข้างนอกกันครับ ไปครับ
โอเคครับ และเสียงที่ทุกคนกำลังได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นการอัดผ่านตัว Plantronics Voyager 5200 ครับนะครับ ตอนนี้เนี่ยทุกคนอาจจะ แยกไม่ออกว่ามันตัดเสียงรบกวนยังไงใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะสวิตช์ไปที่ไมค์ที่หัวกล้องนะครับ ว่าให้ทุกคนได้ยินเนี่ยว่าเสียง ambient จริงๆแล้วมันมากน้อยแค่ไหนไปครับ ก็จะเห็นว่าก็จะมีเสียง รถนิดๆหน่อยๆนะครับรวมถึงวันนี้ก็มีฝนปรอยๆด้วยนะครับแล้วก็มีเสียงจากตัวห้างนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่เซ็นทรัลนะครับ นะครับ จะเห็นว่ามันตัดเสียงรบกวนได้เงียบมากเดี๋ยวกลับมาที่ 5200 เป็นไงครับ ทีนี้จากเท่าที่ผมลอง test นะครับถ้าเกิดเสียงรบกวนรอบๆเนี่ยไม่ได้เยอะมากมายเนี่ยคุณภาพเสียงพูดของเรายังคงดีอยู่นะครับแต่เดี๋ยวผมจะออกไปที่ นอกถนนนะครับพาทุกคนไปดูเลยว่าเวลาที่ไปเจอเสียงรถเสียงลาแบบดังๆจริงๆเนี่ยนะครับมันยังตัดเสียงรบกวนได้ดีอยู่ไหมนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับตอนนี้นะครับผมก็เดินออกมาอยู่ที่ใกล้แล้วนะครับเนี่ย จริงๆถนนก็อยู่ตรงนี้เองนะครับ ตอนนี้นะผมรู้สึกว่าผมคิดว่าเสียงน่าจะเริ่มแบบว่ามีความอู้อี้มากขึ้นมีความเป็นมนุษย์ต่างดาวมากขึ้นนะครับเพราะว่าเสียงรบกวนเยอะแล้วเดี๋ยวผมจะให้ฟังนะครับว่าตอนนี้เสียงรบกวนจริงๆมันมากแค่ไหนไปครับ ดังไหม ดังมากเลยนะครับ จุดที่ต้องชื่นชมจริงๆนะครับก็คือมันตัดเสียงโอ้โหดังสนั่นเลย <laughs> จุดที่ต้องชื่นชมจริงๆนะครับคือมันตัดเสียงรบกวนดีมากไม่เชื่อลองฟังดู คือตัดจนแบบ กริปอะตัดจนหายเกือบหมดเลยนะแทบไม่ได้ยินเลยแต่ว่านั่นแหละมันก็เป็นจุดอ่อนตรงที่ว่ายิ่งตัดเยอะเสียงพูดก็จะยิ่งอู้อี้ใช่ไหมครับอย่างที่ทุกคนได้ยินว่าคุณภาพเสียงเนี่ยมันจะสู้กับตอนที่ผมอยู่บริเวณข้างในห้างเมื่อกี้ไม่ได้ที่เสียงรบกวนไม่ได้มากขนาดนี้นะครับดังนั้นเวลาที่จะเอามาใช้งานนอกถนนเนี่ยก็ต้องยอมรับเหมือนกันนะครับว่าคุณภาพเสียงมันจะ drop ลงไปเล็กน้อยนะครับซึ่งผมก็มองว่าจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ต้องทำ ENC มากขนาดนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวกลับไปอยู่ที่เงียบกันก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะฟังไม่ค่อยแบบว่าเคลียร์หูมากเท่าไหร่ ไปครับ โอเคครับเรากลับมาอยู่ในที่เงียบๆกันนิดนึงนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าคือถ้าไม่ได้มีเสียงรบกวนมากมายนักเนี่ยพอตัวไมค์มันไม่ได้ทำ ENC เยอะนะครับคุณภาพเสียงดีมากไม่ว่าจะอยู่ในสตูหรือว่าอยู่ที่เงียบแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าพอไปอยู่ในจุดที่แบบว่าเสียงรบกวนเยอะๆริมฟุตบาทข้างถนนเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับคือหูฟังมันพยายามที่จะตัดเสียงรบกวนเยอะๆจนเราสูญเสียคุณภาพของเสียงพูดจริงๆไปนะครับซึ่งอันนี้ผมอยากให้ทางPoly หรือว่า Plantronics นะครับ ลองกลับไปปรับปรุงซอฟต์แวร์นะครับปล่อยอัปเดตซอฟต์แวร์ที่ เราไม่จำเป็นต้องตัด ENC เยอะขนาดนั้นเราไม่จำเป็นที่ต้องตัดเสียงรบกวนเยอะขนาดนั้นจนสูญเสียคุณภาพนะครับลองหาจุดกึ่งกลางนะครับว่าโอเคเราอาจจะยอมเปิดให้มันมีเสียงเข้ามาบ้างนะครับเพื่อที่จะรักษาคุณภาพเสียงไว้ไม่งั้นแบบนี้เวลาเอาไปใช้งานที่แบบว่าอยู่ในฟุตบาทข้างถนนเนี่ยเสียงมันค่อนข้างที่จะอู้อี้ไปมากพอสมควรนะครับซึ่งผมว่าแก้ได้ด้วยซอฟต์แวร์นะครับเนาะลองดูนะครับแต่ว่าถ้าเกิดถามว่ามันน่าซีเรียสขนาดนั้นไหมคือผมมองว่าหูฟังแบบนี้นะครับเจาะกลุ่มคนที่แบบคุยงานจริงจังคุยงานธุรกิจนะครับที่แบบว่าคุยในออฟฟิศสำนักงานที่บ้านหรือว่าแม้กระทั่งบริษัทนะครับคงจะไม่ได้บ่อยนะที่เราจะ ไปคุยงานแบบจริงๆจังๆริมฟุตบาทข้างถนนใช่ไหมครับดังนั้นก็มองว่าโอกาสที่จะเจอเหตุการณ์แบบนี้คงจะน้อยสำหรับคนที่ซื้อหูฟังตัวนี้ไปใช้นะครับดังนั้นก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องซีเรียสหรือว่าต้องมายอะไรมากมายนะครับแต่ว่า สำหรับทาง Plantronics เนี่ยถ้าแก้ตรงจุดนี้ได้ก็จะดีมากๆครับโอเคครับเดี๋ยวเรากลับไปดูในเรื่องของวัสดุและงานดีไซน์ของตัวหูฟังกันต่อครับ
โอเคครับ เรากลับมาดูวัสดุและงานดีไซน์กันนิดนึงนะครับ รูปทรงมาในแบบ Sport Business เลยนะครับ ใส่แล้วให้มาดนักธุรกิจใช้ได้เลยครับ น้ำหนักเบามากครับ 20 กรัม ใส่นานๆเนี่ยมีแอบลืมเหมือนกันนะว่าใส่หูฟังอยู่นะครับ เพราะว่าตัวหูฟังเนี่ยเป็นหูฟังประเภท Earbuds นะครับ ไม่ใช่ In Ear นะครับ ยิ่งเพิ่มความใส่สบายเข้าไปอีกครับ ตัว Ear Tips เป็นพลาสติกเจลแบบใสนะครับ ภายในกล่องก็มีมาให้ 3 ไซส์ตามมาตรฐานครับ แต่ว่าน่าเสียดายที่ว่าเขายังคงใช้ดีไซน์แบบกลมครับ ถ้าเขาทำให้มันรีตามสมัยนิยมออก ergonomic หน่อยๆเนี่ยผมว่ามันจะยิ่งเพิ่มความใส่สบายขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้ fitting มันยังไม่เป๊ะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็เกาะหูดีใช้ได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ และตัวหูฟังสามารถที่จะบิดปรับองศาได้ทั้งแกน x แล้วก็แกน y เพื่อให้เข้ากับสรีระของแต่ละคนได้นะครับ และมันรองรับการใช้งานทั้งหูซ้ายแล้วก็หูขวาครับ เพียงแค่เราบิดตัวไมค์มันกลับมาแบบนี้แล้วก็หมุนมันครับ มันจะเป็นการสลับด้านการใช้งานครับ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ถนัดซ้ายหรือว่าถนัดขวานะครับ ก็คือใช้งานได้หมดเลยครับ อย่างตอนนี้เกี่ยวหูขวาอยู่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวทำให้ดูสดๆเลยนะครับ บิดไมค์กลับมานะครับแล้วก็หมุนนะครับ แค่นี้นะครับ มันก็จะไปอยู่ที่หูซ้ายได้ละ เนี่ยเห็นไหมฮะ เกี่ยวหูซ้ายใช้งานได้สบายๆเลยนะครับอันนี้ต้องชื่นชมนะครับว่าออกแบบมาดีทำการบ้านมาดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีแค่ข้างเดียวก็จริง แต่ว่าใช้ข้างไหนก็ได้ซ้ายขวาได้หมดเลย ชื่นชมครับ ตัวหูฟังแบ่งออกเป็น 3 ส่วนครับ ส่วนแรกก็คือตัวเครื่องที่วัสดุจะเป็นพลาสติกครับ ส่วนที่เกี่ยวหูของเราจะใช้วัสดุเป็นซิลิโคนครับ แล้วก็ส่วนไมโครโฟนเนี่ยจะเป็นพลาสติกที่อันนี้ต้องยอมรับเลยว่าดีไซน์ออกมาได้ดี สวย แล้วก็เท่มากๆนะครับ และจุดที่เขาทำได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็คือไมค์4ตัว เขาซ่อนอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าส่วนของแท่งไมค์ที่ยื่นออกมาเนี่ยไม่มีรูไมค์ให้เห็นเลย ซ่อนไว้ได้เนียนกริบเลยครับ อันนี้ยอดเยี่ยมมากๆครับ ตัวหูฟังเนี่ยเขาเคลือบสาร nano coating มาด้วยนะครับ ก็คือพวกละอองน้ำเนี่ยกันได้นะครับ ละอองน้ำหรือว่าเหงื่อของเราอย่างเงี้ย water splash นะครับ แต่ว่ายังไม่ใช่ระดับแบบ IP rating ที่แบบว่าใส่อาบน้ำใส่ว่ายน้ำเอาไปลุยฝนพายุหนักๆอะไรแบบนั้นไม่ไหวนะ คือเอาไปใช้งานให้ถูกลักษณะด้วยนะครับ เป็น nano coating สามารถกันแค่พวกละอองน้ำกับเหงื่อของเราเท่านั้นครับ ทีนี้เรามาดูการควบคุมกันบ้างครับ หูฟังแบบนี้ control ยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ ปุ่มเปิดปิดจะอยู่ที่บริเวณด้านหลังใบหูของเรานะครับ เลื่อนขึ้นเป็นสีเขียวเนี่ยคือเปิดนะครับ เลื่อนลงเป็นสีดำคือปิดครับ ตรงนี้จะเป็น pin สำหรับการชาร์จไฟกับตัวเคสนะครับ ถ้าเราซื้อเคสเพิ่มนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ซื้อเพิ่มก็ชาร์จผ่านสายชาร์จตามปกตินะครับ ซึ่งซ่อนเอาไว้ได้เนียนมากๆ เล็กจิ๋วเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องชื่นชมอีกเช่นเคยครับ แต่ก็อย่างที่ทุกคนเห็นครับ มันยังคงเป็น Micro USB ครับ ซึ่งเอาตรงๆนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมกับ product ไร้สายในปี 2023 เนี่ยยังให้พอร์ต Micro USB อยู่นะครับ แต่ว่าก็ยังดีที่เขาแถมสายชาร์จมาให้นะครับ ในกรณีที่แบบเฮ้ยกลับไปค้นเก๊ะเก่าๆ ไปรื้อของดูแล้วแบบอ่ะไม่มีแล้วต้องออกไปซื้อเพิ่มไหมไม่ต้องใช้ที่เขาแถมมาให้ได้เลยนะครับ ในส่วนของปุ่มกดต่างๆครับ feel การกดทำมาได้ดีมากนะครับ คือกดแล้วให้ความรู้สึกที่แบบว่า
เป็น product ที่มีราคาไม่ก้องแก๊งเลยนะครับเนี่ยลองฟังเสียงนะ เห็นไหม มัน firm มากนะครับ เนี่ย นะครับ อันนี้ต้องชื่นชมนะครับว่าทำมาได้ดีนะครับ หรือปุ่มเปิดปิดเองก็ เนี่ย firm มากไม่มีอาการแบบโยกเยกเลยครับ อันนี้ชอบครับ ต่อมาที่ก้านไมค์นะครับ จะมีปุ่มที่แอบซ่อนอยู่ไว้ตรงนี้นะครับ อีก 2 ปุ่มก็คือตรงนี้กับตรงนี้นะครับ มองเผินๆนึกว่าแค่ดีไซน์มาสวยๆ จริงๆแล้วเป็นปุ่มสั่งงานครับ ปุ่มที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ หากมีคนโทรเข้ามากด 1 ครั้งจะเป็นการรับสาย หากกำลังสนทนาอยู่กด 1 ครั้งจะเป็นการวางสายนะครับ ถ้ากำลังฟังเพลงกด 1 ครั้งจะเป็นการเล่นเพลงหรือว่าหยุดเพลงนะครับ หากกดค้างไว้ 4 วิจะเป็นการตัดการเชื่อมต่อเพื่อเตรียมเชื่อมต่อกับมือถือเครื่องใหม่นะครับ แล้วก็ปุ่มสีแดงตรงนี้นะครับ เอาไว้ mute ไมค์เอาไว้ปิดไมโครโฟนนั่นเองครับ แล้วอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่ทำมาเอาใจสำหรับคนที่ชอบคุยสนทนาเลยนะครับ ก็คือเวลาที่มีคนโทรเข้ามานะครับ เราแค่หยิบมันขึ้นมานะครับ แล้วก็สวมเข้าไปที่หู ฟุบแบบนี้นะครับ ตัวหูฟังจะรับสายให้โดยอัตโนมัติ แล้วไม่ลั่นด้วย ไม่ลั่นในที่นี้คือผมพยายามที่จะหลอกมันครับว่าเฮ้ยเอามือปิด เอามือจับนะครับ เพื่อหาว่าเซ็นเซอร์เนี่ยมันทำงานตรงไหน แม่นไหม จะลั่นไหม ปรากฏว่าหลอกยังไงก็หลอกไม่ได้ ต้องหยิบสวมขึ้นมาใส่ที่หูเท่านั้นนะครับ แล้วเอามาทาบนี้ก็ไม่ได้นะ ทาบเฉยๆก็ไม่รับ ต้องสวมเข้าไปใน position ที่แบบเป็นการใช้งานจริงๆนะครับ อย่างเงี้ยมันถึงจะรับสายให้ อันนี้ต้องชื่นชมนะครับว่าใช้ฮาร์ดแวร์ที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ซอฟต์แวร์ที่ฉลาดมากๆนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือ voice command การสั่งงานด้วยเสียงครับ เราสามารถที่จะสั่งรับสายหรือว่าตัดสายผ่านคำสั่งเสียงได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมโทรให้ดูสดๆตรงนี้เลยนะครับ กดโทรละนะครับ แต่ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ หลังจากที่เสียงเรียกเข้าเข้ามาแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยโทรเข้ามาละนะครับ answer เนี่ยรับละเห็นไหมครับ ถ้าเกิดเราพูดคำว่า answer คือการรับสาย ถ้าเราพูดคำว่า ignore คือการวางสายนะครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะรับสายโทรศัพท์ได้ถึง 3 วิธีเลย อันดับแรกก็คือหยิบขึ้นมาสวมก็คือรับละ หรือว่าถ้าเกิดสวมอยู่เอามือขึ้นมากดก็ได้ หรือถ้าขี้เกียจจริงๆ หรือมือไม่ว่างจริง แค่พูดคำว่า answer มันก็รับสาย หรือว่า ignore ก็คือตัดสายนั่นแหละนะครับ และอีกหนึ่งจุดที่ผมชอบเลยก็คือ เวลาที่เขาพูดโต้ตอบกับเราเนี่ย เสียงที่เขาพูดจะเป็นภาษาไทยนะครับ อย่างเช่นพอเราเปิดเครื่องเนี่ยเขาก็จะพูดว่าเปิดเครื่อง เวลาสนทนา 6 ชั่วโมง เชื่อมต่อมือถือแล้วนะครับ ก็คือเมื่อเราเปิดเครื่องเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าตอนนี้แบตเตอรี่เนี่ยเหลือเท่าไหร่นะครับ หรือแม้กระทั่งเวลาที่เรา เร่งเสียงจนสุด เสียงดังสุดเนี่ยเขาพูดเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งเวลาที่แบบว่า เรา ปิด Smart Sensor เนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้เราแบบเผลอไปปิดนะครับ แบบพอเราปิดแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็จะบอกว่าปิด Smart Sensor แล้วอันนี้ต้องชื่นชมนะครับว่ามีภาษาให้ปรับให้เปลี่ยนได้หลากหลายภาษามากๆ ออกแบบมาได้ดีมากครับ แต่จุดที่น่าเสียดายจริงๆนะครับก็คือถึงแม้ว่าเขาจะพูดภาษาไทยกับเรา แต่เวลาที่เราสั่งเขาเนี่ยก็คือยังต้องสั่งภาษาอังกฤษอย่างเช่น answer กับ ignore ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะครับเราไม่สามารถที่จะพูดคำว่ารับสายหรือว่าวางสายตัดสายได้นะถึงแม้ว่าเขาจะถามว่าจะรับสายหรือวางสายนะเรายังคงต้องตอบเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่าเอาแค่นี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆแล้วครับ แน่นอนครับในเมื่อมันเกิดเป็นหูฟังก็ต้องฟังเพลงได้ใช่ไหมครับถึงแม้ว่าจะมีข้างเดียวก็ยังฟังได้นะแต่โอเคแหละเราไม่ต้องไปคาดหวังว่าจะมาฟังเพลงกันจริงๆจังๆนะครับแต่เสียงที่ได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าดีกว่าที่ผมคาดไว้ผมนึกว่าหูฟังพวกนี้คุณภาพเสียงคงจะแบบแห้งๆก้องๆแก้งๆป้องแป้งหน่อยนะครับแต่ปรากฏว่าไม่เลยนะครับคุณภาพเสียงอยู่ในระดับพวก หูฟัง earbud ที่แบบในเกรด New Entry หรือว่าอาจจะมีราคาขึ้นมานิดนึงนะครับเสียงกลางๆนะครับฟังได้คือถ้าคุณจะเป็นคนดื้อรั้นขนาดนั้น <laughs> นึกภาพไหมถ้าคุณจะดื้อนะครับยังไงฉันก็จะมาฟังเพลงเนี่ยมันฟังได้แค่ไม่เน้นนะครับแต่ว่าเอาจริงผมว่าไม่มีใครมาฟังเพลงหรอกหูฟังแบบนี้นะครับไปซื้อหูฟังสองข้างดีกว่านะครับอันนี้เกิดมาเพื่อสนทนาครับแต่ฟังได้นะ สรุปสุดท้ายนะครับหลังจากที่ผมพาดูการใช้งานจริงไปแล้วนะครับผมขอทิ้งท้ายด้วยสเปคหน่อยแล้วกันนะครับเผื่อใครอยากทราบนะครับ Voyager 5200 เชื่อมต่อด้วย Bluetooth 5.0 ครับระยะการเชื่อมต่อ 30 เมตรแบบไม่มีสิ่งกีดขวางใช้ไมค์แบบ Active DSP 4 ตัวนะครับรองรับ Noise Cancellation เพื่อช่วยตัดเสียงรบกวนรอบข้างขณะสนทนาครับและมี Wind Smart Technology นะครับที่ช่วยตัดเสียงลมถึง 6 ชั้นเลยนะครับตัว body เคลือบสาร Nano Coating นะครับแบตเตอรี่สามารถคุยสนทนาได้ต่อเนื่อง 7 ชั่วโมงครับนอกจากนี้เขาก็จะมีแอปพลิเคชันรองรับการใช้งานด้วยนะครับ ชื่อแอปว่า Poly Lens นะครับ ก็จะบอกสถานะต่างๆของตัวหูฟังนะครับ พวกแบตเตอรี่อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนภาษาได้ด้วยนะครับ ใครที่ไม่ใช้อิงหรือว่าใช้ภาษาไทยนะครับ ใครที่เป็นครอบครัวคนจีนหรือว่า นั่นแหละนะครับ เป็นนักธุรกิจนะครับ ใช้หลายภาษาก็มีภาษาให้เลือกเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ยังตั้งค่าพวกเสียงพูดได้ด้วยนะครับ พวกเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยละเอียดมากเลยนะครับ ว่าจะให้มันพูดแจ้งเตือนอะไรบ้าง อันนี้เตือนนะ อันนี้ไม่ต้องเตือนนะหยุดเล่นเพลงเมื่อถอดเข้าหูหูฟังอะไรแบบนี้นะครับ blah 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 เยอะแยะไปหมดเลยครับ ก็ลองไปตั้งค่าลองไปเล่นกันดูครับ แน่นอนครับ ในเมื่อเป็นการรีวิวตามสไตล์ช่อง Mind Imagine นะครับ ก็ต้องมีจุดพิจารณาให้ทุกคนได้รู้เอาไว้เหมือนกันครับ ตอนแรกเนี่ยผมมองว่าแบตเตอรี่ 7 ชั่วโมงเนี่ยมันน่าจะน้อยเกินไปนะครับ เพราะว่าตัวหูฟังไม่ได้มีเคสที่เก็บและชาร์จได้เหมือนกับหูฟังทั่วๆไปในยุคนี้นะครับ แต่ว่าที่ไหนได้จริงๆแล้วเขามีนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องซื้อแยกเท่านั้นเองครับ จะตั้งชาร์จแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเก็บเข้าไปในเคสก็ชาร์จเหมือนกันนะครับ ก็คือเก็บปุ๊บชาร์จปั๊บนั่นแหละ ดังนั้นจุดพิจารณาของหูฟังรุ่นนี้หลักๆแล้วนะครับ จะมีแค่พอร์ต Micro USB ที่จริงๆแล้วควรจะเป็น Type C ได้แล้วครับ
สรุปนะครับกับเจ้า Plantronics Voyager 5200 ครับมันคือหูฟังไร้สายที่เน้นในเรื่องของการโทรคุยสนทนานะครับไมโครโฟนดีๆเสียงเคลียร์ชัดๆคมๆครับถ้าใครที่บอกว่าตัวเองเป็น CEO เป็นนักธุรกิจนะครับเป็นผู้จัดการเป็นทีม marketing ที่ต้องติดต่อดีลงานคุยงานตลอดเวลานะครับการมีไมโครโฟนดีๆเนี่ยเสียงชัดๆเคลียร์เนี่ยมันจะช่วยทำให้แบบ ทีมของเราดู professional มากขึ้นดูมืออาชีพมากขึ้นทำให้การคุยงานคุยธุรกิจเนี่ยดูแบบว่าน่าเชื่อถือมากขึ้นครับกับราคานะครับ 3,290 บาทในราคาปกติและราคาโปรโมชั่นคือ
1,990 บาทนะครับ ก็ถ้าใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้จาก Link ที่ผมใส่ไว้ให้อย่างที่ผมบอกได้เลยครับสำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับรวมถึงถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนมากกว่านั้นนะครับง่ายๆครับแค่ไม่กดข้ามโฆษณาให้กับผม 1 ครั้งต่อ 1 คลิปผมก็ดีใจมากๆแล้วครับวันนี้ Mind Imagine ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย